ได้ชุดใหญ่มาเว้ย อิ่มแน่นอน เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะสาวๆ เดี๋ยวพี่อ่ะ ไปปล่อยของเก่าออกก่อน
เวลาเหลือ สักเกม
โอ้ยหิวจัง
เข้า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 เร็ว
นะมีอะไรกินบ้างอ่ะ
ในตู้เย็นนะเต็มเลยเปิดเอา
โอ้ย
เฮ้ยเข้าดีวะ
โอ้โห น้าไปทำอะไรมาเนี่ยของเต็มตู้เลย
อ๋อพอดีถูกหวยอ่ะจัดเลยเต็มที่
เอาล่ะผมไม่เกรงใจแล้วนะ
เข้าดีวะ
ฟัง
โถ่เว้ย
ต้องมีน้ำ
ตายเลยกู
จะได้ลื่นๆ เฮ้ยนะใกล้เวลางานแล้วไปเลยปะ
เอาไป ไปไปไป
เดี๋ยวไปเล่นต่อที่โต๊ะก็ได้ ไม่เล่นก็หลับอ่ะมีแค่เนี้ยเราอ่ะ
ไปไปไป
พี่
เออ
ไปไหนพี่
ก็เข้าห้องไงเราจะไปไหนเนี่ย
เอาขนมครับลูกพี่
แต่เรารีบตามไปแล้วกัน
แม่เอ้ยแพ้เลย
โอเคครับ สาว ไปไหนวะ ขนมไปไหนวะ ทำไมเหลือชิ้นเดียวอ่ะ อ๋อ ลูกพี่ เมื่อกี้ลูกพี่ถือ ไป นม
ท้องเรากับแค่นี้ไม่น่าพอ แต่เขาบอกไม่ต้องเกรงใจอุ้ยแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
ขนมไปไหนอะ ลูกพี่เอาไปเหรอ ไม่น่า ส่วนที่เขาช็อตวะ เขาก็ไม่น่าของเราป่ะวะ เฮ้ยคิดมาก
เอ้ามาพอดีเลยเดี๋ยวฝากหยิบไขควงในกล่องหลังให้หน่อยนะ อะไรของเองวะ หยิบเองก็ได้ แค่นี้เอง
ลูกเพ่
เออ มีอะไรว่ามา
ถามได้หน่อยเด็
ว่ามา
ช่วงนี้ลำบากเหรอหรือว่าลูกพี่ช็อต
ก็ไม่ได้ลำบากไม่ได้ช็อตแรงนั้นอะ
ไม่ได้ช็อตแล้วลูกพี่ไปหยิบขนมผมในตู้เย็นได้ยังไงอะ
อ๋อที่มึงซีเรียสเนี่ยคือเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ไปหยิบไง
ตอนที่เราเดินสวนกันตรงห้องอาหารนะลูกพี่ผมเห็นในมือพี่อะถือขนมแล้วก็ในปากเคี้ยวหมับหมับหมับอยู่อะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่
นะอย่ามาปากแข็งอีกลูกพี่ ผมเห็นกับตาผมสองข้างเนี้ยพี่มาปากแข็งทำไมเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงโวยวายอะไรกันเสียงดังกันถึงไหนเลยวะฮะ
ก็ไอ้บิ๊กก็ดีนะมันหาผมอะเอาขนมมันไปกินแต่ที่ผมหยิบอะมันเป็นของน้าถุงใหญ่ฮะ
เออเมื่อวานกูถูกหวยเมื่อเช้าก็เลยซื้อถุงใหญ่มาใส่ตู้เย็นเลี้ยงกะเลี้ยงพวกมึงเนี่ย
เห็นไหมกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าเขาให้กูไปหยิบถุง ของน้า
อืม
ขนาดนี้
อืม
บิ๊กน้องรัก พี่ผิดเองพี่ขอโทษ แต่ว่ามึงก็ควรจะเขียนชื่อไว้นะเพราะออฟฟิศเรามีหลายคนเข้าใจว่า ไม่เขียนชื่อไว้มันก็เละเทะดิ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรลูกพี่ สำหรับพวกเราอะเรื่องกินอะเรื่องใหญ่ไงผมก็เป็นห่วง ลูกพี่มันเฉยๆแหละ
อ่ะ พวกมึงเข้าใจกันแล้วใช่ป่ะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวกูเลี้ยงชาไข่มุกชุดใหญ่สารสัมพันธ์ของพวกมึงเองเดี๋ยวกูจ่ายเองด้วย
สารสัมพันธ์
มึงพูดดังไป
ไปเลยดีกว่ารีบไปดีกว่าปะ
วันนี้มีเจ้ามือลูกพี่
สุดยอดไป
ไป
อิ่มท้องอีกแล้ว
ลุย
โอ้โห ไปทำอะไรมาเนี่ยไปซื้อมาเต็มตู้เลยอะ
พอดีถูกหวย
ไอ้เหี้ยภาพมันหลอกว่ะไม่พูดเต็มตู้ด้วยนะไอ้สัตว์เปิดมาตู้เย็นโล่งฟึบเลยไอ้เหี้ย
โอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวขออีกที
ลูกเพ่
มีอะไร
ถามแม่หน่อยเดี๋ยว
อ่ะว่ามา
ช่วงนี้ลำบากกับลูกพี่หรือว่าช็อต
ก็ไม่ได้ลำบากไม่ได้ช็อตอะไรนะปกติ
ไม่ได้ช็อตอะไรลูกพี่ ลูกพี่บีบขนมว้าขอโทษครับ